ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S R Studio วันนี้ช่อง S R Studio จะมาเล่าเรื่องราวของ Brandon Teena ผิดหรือที่เกิดมาเป็นแบบนี้
Teena Brandon เธอเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม ปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ในลินคอล์น ประเทศอเมริกา ทีน่าเธอเกิดมาในเพศสภาพที่เป็นผู้หญิง แต่จิตใจของเธอนั้นเป็นชาย เธอเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ค่อยดีนัก ไม่ได้อบอุ่นเท่าไหร่นัก คุณพ่อของเธอเสียไปตั้งแต่เธออายุได้เพียงแปดเดือนเท่านั้น จึงทำให้เธอโตมากับแม่ของเธอที่มีชื่อว่าโจแอนนา โจแอนนามีลูกด้วยกันสองคน คือทีน่าและแทมมี่ ซึ่งทีน่าเธอเป็นพี่คนโต ทีน่า เธอได้ย้ายตามแม่ของเธอไปอยู่ยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือของลินคอล์น เพื่อไปอยู่กับลุงแท้ๆ แม่ของทีน่าได้งานทำเป็นเสมียนในร้านค้าแห่งหนึ่ง ซึ่งโจแอนนามักจะได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าของร้านอยู่บ่อยๆ ซึ่งในเวลานี้เองที่ทีน่าและน้องสาวของเธอแทมมี่ มักจะโดนลุงของตัวเองทารุณกรรมทางเพศของเธอและน้องสาวอยู่เป็นประจำ ชีวิตในวัยเด็กของทีน่านั้นไม่ง่ายเลย เพราะเนื่องจากทีน่านั้นเขามีจิตใจที่เป็นผู้ชาย แต่มีเพศสภาพที่เป็นผู้หญิง ในสมัยนั้นการที่มีจิตใจที่ไม่ตรงกับเพศตัวเอง ไม่ได้เป็นที่ยอมรับของสังคมมากเท่ากับทุกวันนี้ ทีน่าเป็นเด็กที่ค่อนข้างเกเร มีนิสัยที่ชอบลักเล็กขโมยน้อย และยังถูกไล่ออกจากโรงเรียน เพราะเธอนั้นไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับการห้ามรักร่วมเพศ นอกจากนี้ทีน่าเองยังเคยไปสมัครเป็นทหารในกองทัพสหรัฐ โดยแอบอ้างว่าตัวเธอเนี่ยเป็นผู้ชาย แต่สุดท้ายก็โดนจับได้อยู่ดี ต้องบอกก่อนว่าทีน่าเธอมีลักษณะที่เหมือนผู้ชายเป็นอย่างมาก ตอนที่ทีน่าอายุได้ประมาณ สิบเก้า ปี เธอได้เริ่มแต่งตัวเป็นผู้ชาย และได้ตัดทรงผมผู้ชาย และเริ่มออกเดทกับผู้หญิงมากหน้าหลายตา เธอมักจะมีปัญหา มีปากมีเสียงกับแม่ของเธออยู่เป็นประจำ เพราะแม่ของเธอนั้นไม่ได้ยอมรับในการที่ทีน่าเป็นหญิงรักหญิง ทำให้ทีน่านั้นมีสภาพจิตใจที่ย่ำแย่เป็นอย่างมาก เมื่อเธออายุได้ประมาณ ยี่สิบ ปี ทีน่าได้เข้ารับการบำบัดทางจิต เพราะเนื่องจากอาการเครียดจากความทุกข์ทรมานเรื่องเพศ จนทำให้เธอพยายามที่จะฆ่าตัวตาย แต่การบำบัดทางจิตของเธอ ก็เป็นการบำบัดเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้น ทีน่า เธอได้มีคดีเกี่ยวกับการลักเล็กขโมยน้อย และยังได้ปลอมเช็ค ทำให้เธอคิดที่จะย้ายไปอยู่ที่อื่น ทีน่าได้เลือกเมืองเล็กๆที่ชื่อฟอล ภาคเหนือของริชาร์ดสันเคาน์ตี้ โดยเธอได้ไปคนเดียว และที่นี่เอง ทำให้เธอได้กลายเป็นผู้ชายเต็มตัว ทีน่าได้เปลี่ยนชื่อของเธอจากทีน่าแบรนดอน เป็น Brandon Teena เพื่อให้ชื่อของเธอนั้นเหมือนผู้ชาย และยังเปลี่ยนการแต่งตัวรัดหน้าอกตลอดเวลา เพื่อให้ทุกคนที่นี่คิดว่าทีน่าเป็นผู้ชาย ซึ่งมันก็ได้ผล หลายคนเชื่อว่าเขาเป็นผู้ชายจริงๆ เมืองฟอลที่แบรนดอนเลือกย้ายมา เป็นเมืองเล็กๆ ที่มีผู้คนอาศัยอยู่ไม่มากนัก และมีอัตราการเกิดอาชญากรรมค่อนข้างที่จะต่ำมากๆ แต่เมืองแห่งนี้มักไม่ค่อยชอบต้อนรับคนแปลกหน้า และผู้คนส่วนมากก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะถือเรื่องการรักร่วมเพศอยู่มาก จนถึงขั้นว่าเกลียดเลยก็ว่าได้ แต่ด้วยนิสัยของแบรนดอนนั้น เขามีนิสัยค่อนข้างที่จะสนุกสนาน ขี้เล่น ทำให้เขาเข้ากับคนที่นี่ได้ไม่ยากนัก แบรนดอน เขายังคงรักษาความลับที่เขาเป็นผู้หญิงได้เป็นอย่างดี ไม่นานนัก แบรนดอนก็ได้คบหากับผู้หญิงที่ชื่อ ลิซ่า แลมเบิร์ก และได้พักอาศัยอยู่ที่บ้านของเธอ แต่ก็คบกันได้ไม่นาน ต่อมาแบรนดอนได้ออกเดทกับผู้หญิงที่ชื่อว่าลาน่า ทิสเดล ลาน่าในเวลานั้นเธออายุได้ สิบเก้า ปี และในตอนนี้เองที่แบรนดอนได้รู้จักกับจอห์นเลสเตอร์และทอมนิสเซน พวกเขาเคยเป็นอดีตนักโทษ ซึ่งจอห์นเลสเตอร์ก็ยังเคยเป็นแฟนของลาน่าอีกด้วย และแบรนดอนก็ยังได้เพื่อนเป็นชายผิวดำชื่อว่าฟิลิป ดีวายที่มาจีบน้องสาวของลาน่า แบรนดอนตอนนี้เขาได้ประสบปัญหาทางการเงิน เขาจึงกลับไปใช้นิสัยเดิมๆและความสามารถในการปลอมแปลงเช็ค แต่สุดท้ายแบรนดอนก็ถูกจับ ลาน่าที่ตอนนี้ได้คบหากับแบรนดอนจึงได้ไปประกันตัว แต่การที่เขาถูกจับในครั้งนี้เองทำให้ลาน่าได้รู้ความจริง ว่าเขาไม่ใช่ผู้ชาย เพราะเนื่องจากการที่แบรนดอนถูกจับในครั้งนี้ เขาได้ถูกจับไว้ในห้องขังหญิง ซึ่งทำให้ลาน่าแปลกใจเป็นอย่างมาก แต่แบรนดอนเขาได้โกหกลาน่าไปว่าเขาเป็นกระเทย และได้ผ่าตัดแปลงเพศไปแล้ว และตัวเขาเนี่ยก็อยากจะกลับมาเป็นผู้ชายอีกครั้ง แต่ลาน่าก็ยังช่วยประกันแบรนดอนออกมา แต่เมื่อลาน่ารู้ว่าแบรนดอนไม่ใช่ผู้ชาย ก็ได้บอกเลิกกับแบรนดอนทันที และมักจะคิดว่านี่คงเป็นเหตุผลที่ทำให้แบรนดอนปฏิเสธการมีเซ็กกับเธอ หลังจากที่แบรนดอนได้ออกมาจากคุก หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นของเมืองได้นำเสนอข่าวของแบรนดอน ทำให้ความจริงของแบรนดอนเปิดเผย และแบรนดอนก็ได้ยอมรับว่าตัวเองนั้นเป็นหญิงไม่ใช่ชาย เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้เพื่อนรอบๆตัวของเขาได้เปลี่ยนไป โดยเฉพาะจอห์น ลอตเตอร์ กับทอม นิสเซน ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี พันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งเป็นวันคริสต์มาสอีฟ จอห์นและทอมได้จัดงานขึ้นที่บ้านของเขา และได้ชวนแบรนดอนกับลาน่ามาด้วย หลังจากที่จอห์นและทอมเมาได้ที่ เขาสองคนก็ได้พยายามถามคาดคั้นจากแบรนดอนว่า สรุปแล้วแบรนดอนเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายกันแน่ พอแบรนดอนเขาได้ยินคำถามแบบนั้น เขาจึงตอบออกไปว่าเขาเป็นผู้หญิง และเขาเองก็รู้สึกว่าตัวเขาเองนั้นเป็นผู้ชาย เขาจึงได้โกหกว่าตัวเขานั้นเป็นผู้ชาย เมื่อจอห์นและทอมได้ยินแบบนี้ จึงได้จับตัวแบรนดอนแก้ผ้า เพื่อให้ลาน่าได้ดูว่าแบรนดอนนั้นคือผู้หญิงจริงๆ จากนั้นจอห์นและทอมก็ได้ไล่ให้ลาน่ากลับบ้านไป และยังคงจับตัวแบรนดอนไว้ โดยอ้างกับลาน่าว่าไม่อยากให้ลาน่าคบหากับแบรนดอนอีก แต่เมื่อลาน่าได้กลับออกไป จอห์นและทอมได้ทำการซ้อมแบรนดอน และได้จับเขาขึ้นรถ ขับพาไปยังสถานที่เปลี่ยว และได้ทำการข่มขืนแบรนดอน พร้อมทั้งซ้อมแบรนดอนอีกด้วย แบรนดอนได้พยายามลุกขึ้นยืน และพยุงตัวเองกลับไปที่บ้านของลาน่า ทำให้ลาน่าเห็นสภาพที่สะบักสะบอมของแบรนดอน จึงได้เค้นถามว่าเกิดอะไรขึ้น แบรนดอนจึงได้เล่าให้ลาน่าฟัง ลาน่าแนะนำและต้องการให้แบรนดอนไปแจ้งความ ทำให้แบรนดอนเชื่อและยอมไปแจ้งความกับตำรวจของที่นั่น ซึ่งคนที่รับเรื่องเป็นนายอำเภอของเมืองนี้ มีชื่อว่าชาวลัก แต่เขาเมื่อได้รับแจ้งความแล้ว กลับไม่ได้สนใจที่จะถามถึงเหตุการณ์ หรือผู้ก่อเหตุสักเท่าไหร่ แต่กลับถามไปในเรื่องส่วนตัวของแบรนดอนมากกว่า ทำให้แบรนดอนรู้สึกอึดอัด และไม่อยากจะพูดอะไร ชาลจึงได้ลงความเห็นในบันทึกแจ้งความไว้ว่าเจ้าทุกข์ไม่ให้ความร่วมมือ และในอีกสามวันถัดมา ชาลได้เดินทางไปสอบปากคำจอห์น ลอสเตอร์ และทอม เนสเซน แต่ทั้งคู่ให้การปฏิเสธ จึงไม่ได้ทำการจับกุมหรือทำอะไรสองคนนี้เลย เมื่อจอห์นและทอมรู้แบบนี้ จึงได้โกรธและแค้นที่แบรนดอนไปแจ้งความกับตำรวจ จึงได้ออกตามหาแบรนดอนทันที จอห์นและทอมได้ไปตามหาแบรนดอนถึงที่บ้านเก่าที่เมืองลิงคอล์น แต่ก็ไม่พบตัวแบรนดอน ในคืนวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม จอห์นและทอมได้กลับมาหาตัวแบรนดอนที่บ้านของลาน่าซิดเดล แต่ก็ไม่พบ แม่ของลาน่าจึงได้บอกว่าแบรนดอนน่าจะกลับไปอยู่กับแฟนเก่าที่ชื่อลิซ่าแลมเบิร์ก เมื่อจอห์นและทอมได้ยิน ก็รีบไปหาตัวแบรนดอนที่บ้านของลิซ่าทันที จอห์นและทอมได้บุกพังประตูเข้าไปทันที และได้ถามหาแบรนดอน ณ ตอนนี้ลิซ่าเขามีลูกอายุเพียงแปดเดือน แต่จอห์นและทอมก็ไม่ได้สนใจเด็กน้อยแม้แต่อย่างใด จอห์นและทอมยังคงเดินตามหาแบรนดอนจนทั่วบ้าน จนเมื่อทอมได้ไปเห็นแบรนดอนหลบอยู่ใต้เตียง จึงได้ดึงขาแบรนดอนออกมา และทำการจ่อยิงไปที่ตัวแบรนดอนทันที จอห์นและทอมได้ถามกับลิซ่าว่ามีใครอยู่ในบ้านหลังนี้อีกไหม ด้วยความที่ลิซ่าตกใจ จึงได้บอกว่ามีฟิลิปอยู่ด้วย ทอมกับจอห์นจึงได้เดินขึ้นไปด้านบนและได้ทำการสังหารฟิลิปด้วยการยิงไปที่เขาสองนัด และยังได้กลับมาลั่นไกใส่ลิซ่าแลมเบิร์ตเหลือไว้เพียงเด็กน้อยวัยแปดเดือน เหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสามศพ พวกเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย โดยเฉพาะ Teena Brandon มันผิดหรือที่เขาเกิดมาเป็นแบบนี้ Teena Brandon ได้ถูกทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจ จนวันที่เขาเสียชีวิต จอห์นและทอมได้ถูกจับกุมในเวลาไม่นาน ศาลได้พิพากษาให้จอห์นโดนโทษสูงสุดคือประหารชีวิต และทอมจำคุกตลอดชีวิต